พ่อมากับบ่มา
สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นอย่างเฮ็ดเลยเฮ็ดที่หาได้เช้านี่แหละจ้ะ ได้เฮ็ดปวกตาบแล้วก็เฮ็ดไข่ คือไปหอบโค้งหอบแดนเพื่อกลับมาหอดเที่ยงเพื่อล้าง เหลืออยู่บ่หลายพอได้จีตำแจ่ว
ไปอยู่ไหม
เฮ็ดปวกโพนแน่
กินนมมาไปกินนมกันไปนม
เอานมมาให้กินนะห้ามนมเด้
เอานมมาใช้ไว้
อย่าเฮ็ดเอานมมาแน่นมนมมันจะถึงหัวเลย
คนนี่ก็ตั้งแต่ย่างได้ไปเป็นเนี่ยบ่มีหยุด คนขี้ดื้อนะ สวัสดีครับก่อน
ไหลใส่ค่าย
โอ้ยเพื่อเสียวขึ้นได้
เพื่อสิขึ้น
เอานมมาให้แม่กินไปเอานมมาให้แม่
มันบ่ขึ้นครับอันขึ้นบ่ได้เลย
มาพี่ฮะมากินเอา
กินไป
ขึ้นบ่มีคนอยู่เด้อ
นมพี่ คอยขย่อยเด้
โอ้ยมันขึ้นว่า
ผู้เดียว เออ
เฮ้ยลงลงไม่ถึงเบิ้ลมัน
มา
ฝนหากะหยุดตกไปปะลุงเอ้ย มื้อนี้ใครแน่ฝนบ่ตกตกมา 3-4 มื้อเรียนติด บางอย่าง
ลีจะมานะเสียง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
พี่น้อง
ป่นเห็ด ตำแจ่วหน่อไม้ส้มปิ้งปลา
โอ้ยแต่อยากกินแห้งเลยนี่
ดิด
กินทางใดเด้กินยังก่อนเด้
มาเด้อลีดมาเด้อมาเด้อ
เอาก่อน
พี่น้องเขา กินแล้วบ่นี่
มาก่อน แต่มันมีก้างนะฮะ
มือกล้องหรือกล้องสุก
บ่กินเองเด้อลูกเด้อ
แต่มันมีก้างลูก
กลางกลาง
จำไม่ได้จำเองไม่ได้
กลางหลายกลางหลายมาเด้อพี่น้องเรากินข้าวเด้อ
ก่อนมีก้าง
มันก็ลูกแม่ตัวเบิ่ง
ไปเลยนะถ้าอยู่ซ้ำมันนี่ไปเลยเขาบ้านหาแม่ไปแล้วบัด
ไปแล้ว ถามหมอพัง ลุก
เขาบ้านที่สว่าง
อืม อืม
ปั่นบ่ได้จ้อย
ไป
มันเป็นอะไรมันไข่บ่ขาว
มันก็อีสิ
หืม
อีซื่อ
อิหยังอีก
เสียงมันน่ะแล้ว อยากมาปั่นในห้าง
เฮ็ดติล่ะลูก
จะมันเป็นหยังเป็นหยังใส่กระ
ต้องเฮ็ดแม่
สบายดีป่ะลุง
ไข่บ่ขาวไข่บ่ขาว
เรียกเอ้ยเนยก็เอ้ยเนยท่าไปปลาแล้วบัดนี้
ฮะ
เขาก็มาเล่นน้ำซ้ำบัดนี้เขาเข้าบ้านแล้วจักมือเด้อจะออกมา
อ่ะ อันจะใคร
หำมานั่งเลย
อันจะใครบอกขามันคือได้ฉันคืออีก
อีมันก็ดังกันค่อยบ่ขาวมันก็ดังตะ
ให้บ่อยากเขาเบิ่งมาบัง จับกินเองจับกินเอง
พอแล้วกินส่วนใส่ไป
แต่คนถักลบไว้
นั่งลง
นี่ไปเบิ่งกันดอก
อะไรเขา
กินข้าวก่อน
มันจะจับยังบาน จับอันใหม่เฮา
เพิ่นก็กินอยู่บ่คนน้อยๆ
ก็ปั่นใช่ไหมคะ
ว่ากับใครจะตัวใหญ่หน่อยพี่น้องมัน
ปั่นนะให้เอื้อยบ่ ฮะ เอื้อยปั่นเขาให้เอื้อยบ่นะ
อ่ะอ่ะเนี่ย ต้มน้ำอ่ะ คิดแบบมาหา
ดินก็แล้วเหรอพี่น้องเอ้ย
แล้ว
รถมีปัญหาก็แล้วแต่เศร้าล่ะ
รถต้องไม่ปัญหา
ดินก็หัวรถตะค่า
จะฆ่าบ่ จุกจนเบิดแห้งบ่ เมื่อย
ถ้าดูอยู่พ่อบ่
เขาไปเห็นเขาจนว่ามันขึ้นไปได้ได้เขามันจะเข้าทาง
ไปหลอกแท้บ่
ได้บ่ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวพอตกจะสะก็ เอากันอยู่
การบ่ไหวสองหนึ่ง แล้ว
เอาไปเห็นนะ
มือเขิง ว่าได้18รถ ไม่อ่อยก็งงโง่
เอาเหมือนจะไม่เลย
หก 24รถนะ
มือได้สี่รถเหมือนกันอ่ะ
อืม
เอาค่ะ น้ำเทพออ่ะ
อันนี้ไปที่ อันมันเต็มก่อน
เอาที่สองจ้ะ
เต็ม
มาเร็วมาเร็ว มันเบิ่งอันนี้เด้อ
ทำไมมันสูงกับเพื่อนไงมันขั้นเต็ม
เต็มคือเก่า ยามแรงอะมันกลนดินยากกว่ามันสิสะอาดได้มื้อละ7รถบ่ได้7รถก็เบิ่งจนค่ำ อันนี้มันส่วนให้ส่วนใส่แล้ว
อันนี้มันอ่อนเนาะ
มันดินสบายค่ะ
กูหักแม่มาเห็ดแล้วเนาะ
เหลือ
ย้ายหา
เป็นที่เนี่ยอ๋อ มาต่อย
โอ้7รถ7รถ ทำแหลงอะไรของ7รถนะจ๊ะ
อันห้อง11รถบ่
เรื่องครัวผมมันใหญ่กว่าเพราะว่ายาว เกือบ 4 เมตร
4 เมตรไปบ่
เกือบ4 เมตร3 เมตร 90
ตึงเลย
อันนี้3 เมตรบ่
เพื่อนนั้นใหญ่แค่3 เมตรหาเต็มที่นะน้องมอกหนาละ3 เมตร3 คูณ 3
มาเปิดมันอยู่บ่ปลามาจี นี่ถึงเรียบนี้นะ ไข่ไก่กระตุ้มอยู่เลย สองขวดสองไข่
หมอดู
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนี้อ่ะ
มันจะถือ มาข่าวนะที่รอดู
ไปอ่านสองเรื่องสองนี้ ยังไม่ใช่
หืม
ยังพูดมา
งานเกิน
เรามา
มีความเฮ็ด
ก็ได้เฮ็ดมาจ้ะ เลยมีคนเอามาให้
ไปมา เอ๊ะ
จัดการมันนี่ เบิ่งมันแห้งอะไรเลยอ่ะเลี้ยงมาเป็นคนได้นี่ บ่ได้เลี้ยงมาให้ดื้อได้นี่
เรียก
นี่
ตี
นั่งอยู่
ว่าบ่เคยตีเพิ่นหายจนสิออกเลือด เคยตี
อย่าเฮ็ดแม่เด้อไปเด้อ
ก็ นี่บ้านคันนี้ ออกมาก็คือเก่า
มันตันหูยังเนาะ
เอาคนโหดที่อยู่บ่
ปุ๊บแม่ มึงโล นั่งลงเลยนะ นั่งลงเลยนะ
อยู่หัวว่ะ
นี่เอื่อยได้ใช้เอื่อยได้เอื่อยได้
มันบ่
เอื่อยได้เอื่อยไปใช้แหละ เนยไปใช้แหละเนยนะ
อืม
เนยไปอยู่
ลองดู
เนื้อจะหลีกว่า
อีกคนเดียวก็เอาอยู่นะ
อยากไปเขาก็ไปแล้วเขาไปที่ห้องหอแต่ไปเลย
นั่ง มานี่มานี่มานี่
จะเฮ็ดไปเรื่อย
ระวังเด้อแม่เด้อ มามามาพี่มาพี่มาเอารถเล่นเอารถเล่นเอารถไปเล่นมาเอาพี่มา
เคยเห็นแล้วเสียงแปะนะหายกากนะ
มาเบิ่งรถนี่มาเลิกแกรถชมนมเด้อ
เยอะนะผมพอเนี่ย
ผมสั่นให้มันเห็นมันอยู่เป็นหยัง
ถูก
อืม
อ้าวพอแพนมาซื้อหายดอก
เขาจะเบิ่งแล้วจี มันคนบ่แฟนของเนี่ย
อันนี้ก็คุณยายมาซื้อหายดอก ใช่อันนั้นมาห้ามด้วย นั่งดูนั่งดู
อืม อืม
ไกลไกล
อืม
มันมาจริงอยู่ไง มันนอนอ่ะมันตื่นมาข่าวอยู่ที่ไง มานี่มานี่มานี่ก่อนจะชิมมะ
นึกว่ามันห่วงความลิ้นแล้ว
มาป้าป้าป้ามาสิมาหาแม่มาแม่จะชิมมะ
น่าห่วงลิ้น
พอมาห้องมันเอายาเบตาดีนนะ ตกขบแบบออก
ว่าโทรศัพท์กูก็สิหมุนอยู่มึง ตกแหละตก
พอแล้ว เห็นแล้วเนาะ คนไว ทำไม ถือไว้ดอก พอต้องพลังเถอะ
จะหัวปอนลูกตารางสิดอก
ไปเฮ็ดมึงหนักกว่าแม่มึงอยู่ดอก เฮ็ดมา ตาย3 ปี 4 ปีก่อนมันรู้จักก่อน
อย่าไปบอกรายความมันจะแซงคาเลยจบ หาย ไปที่ ลาบหรือบ่ลาบกลับก็ให้หมกปู ลาบก่อน ก็บ่เห็นแล้วก็บ่พัง ลาบแล้วลาบแล้ว
อยู่คนอื่นคือว่าบ่ถือปานนี้
เราบ่อยู่ก็อยู่ อะไรอยู่กับมาให้แล้วน้องกูมือ
เอาไปเลี้ยงเขาเนาะ อันนี้พอเตอ
ไม่เรียนค่ะ
มาเสียสงสารนะ
มันก็จะได้เงินอยู่เนี่ย ให้ก็ไม่ไปสิเบ็ด
ไม่ใช่เราไปเข้าใจเลย
เรื่องนะคะ
มาเสียหักยังยากปวดเนาะก็บริได้เพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวไปแล้ว
ยังบริยังยากกว่าหันเนี่ย
เลาะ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 จ้ะ
ไปแต่เฮงอ่ะ มือตลอดเตอ
นั่นมึงเบิ่งแน่แม่งอีหยังอันนั้นน่ะเอ้าเอ้าเอ้ามึงไปเฮ็ดเอ้า กูใช้มันตัดมึง
ไม่ใช่อะไรกันเถอะ อัน จี้นะใครอยู่บ่
แล้วเราแบกเจอ
แม่ให้เลยเจ็บ หัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเบิ่งเบิ่งกูจับใส่มัน
คนบ่หาดูพี่ก็บ่อยากย่อย
มันไม่ต้นมันดิ
กูจับใส่มัน จับใส่มันจับใส่มัน
ถ้าเขาจะต่อยดูแห้งย่อยดู
ต้นไม้มันเป็นระขวบแล้ว
มันบริจับเจ็บเด้อบักอะไรนะเด้อนิดนึง แม่ม่วนเด้อ
มันบ่โยกมาซ้ำ
เบิ่งขาคมเลยบ่คะ ขาคมเด้อ ตียังแม่
แล้วอยากกินไข่ปลานะมั้ง
นี่มึงเห็นจอกูบาดเนี่ย ไปบอกไปตีมวยนะฮะ ไปบอกไปตีมวยนะ
อืม
เออได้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 
มันเออได้ปีค่ะ
ตีมาเข้าตีเข้าก็ชนะปฏิหายเด้อ
ที่ขนม
ฉันออกไปช่วยหายเด้อ มาตีเลยช่วยหาย
ตีมันหนอนมันดูจักเยอะอะไรนะ
จะเป็นมันบ่ทน
เจ็บมันก็คือเหยาะมันเซยเนาะ
แม่น บอกกันใหม่เด้อปะลุงสบายดี